าว Welcome. Oh my God. ดูนี่สิทุกคน เฮ้ โอ้ เย่ เจ้าไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไอโยโยโย ว้าว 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 เฮ้ Oh my God. ว้าว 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 เจ้าช้าง elephant โอ้โห ว้าว เย่ ว้าว ไปนู่นแล้วทุกคน มันวิ่งไวมากเลย จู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  ว้าว เย่ โอ้ เจ้า pigs หมู นี่คือเจ้าหมูน้อย โอ้ ไปเลย let's go. เย้ วู้ฮู้ A dogs. Oh my God. ไป let's go. โอ้ no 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 no. ไปทางนี้ ไปทางนี้ ไอ้ยายายา Horse horse ม้า โย โย ไอ้ยา ไปแล้ว Motorcycle ฮ่าฮ่า One, two, three, let's go and <laughs> Crocodile. ฮู้ เต่า เย่ ไปแล้ว ไทเทอร์ท็อป เจ้าปลา โย่ วู้ ฮ่าฮ่า เจ้ากบ อบอบ โอ้ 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 Horse ยีราฟ โอเค bye bye.